สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคู่แม่ลูกหรรษาโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูคู่แรกกันดีกว่าครับ NC สองสองสาม ครับผม เป็นลูกของ เจ ดี เอส Kenny นะครับ สี่เจ็ดหนึ่งทับเจ็ด นะครับ แล้วก็ส่วนแม่ของเขาเนี่ยครับคือ NC หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าว่าแม่คนนี้ฮะมีสายเลือดของ Woodman ด้วยนะครับผม
ว้าวบูดแมนด้วยนะคะ อายุของแม่เขาเท่าไหร่แล้วคะ
ครับอายุ สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือนครับผม
ว้ายสิบเอ็ด ปีแล้วยังให้ลูกได้อยู่เลย แล้วก็มาดูลักษณะลูกเขากันดีกว่านะคะ <laughs> ลูกของน้อง NC สองสองสามนี่นะพ่อของลูกเขาเนี่ยนะคะ ก็คือ วี แปดหกศูนย์สี่ทับเจ็ดนะคะ น้องคนนี้อายุเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น เป็นน้องผู้หญิงนั่นเองนะคะ ชื่อว่า NC ห้าหกเก้า นะคะ เราไปดูลักษณะเด่นของทั้งแม่และลูกกันดีกว่าค่ะ เรามาดูลักษณะเด่นของแม่กันเลยดีกว่านะคะ ลักษณะเด่นของแม่เขาเนี่ยเป็นวัวเทานะคะ เป็นวัวเทาสวยๆ ร่างหนาๆ ตัวใหญ่ๆ อายุ สิบเอ็ด ปีแล้วยังให้ลูกได้อยู่เลย ยังเลี้ยงลูกอยู่เลย ลักษณะแม่ของเขาเนี่ยสวยมากเลยค่ะ คุณพระ เป็นทรงที่ลักษณะตัวเมียที่เป็นตัวเมียน่ะท่านผู้ชม ทั้งเนื้อตูดเนื้อหลังนะคะ มีหน้าเนี่ยมีเค้าโครงความเป็นแสดงออกถึงความเป็นตัวเมียได้ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งตะหนอกที่ใหญ่ตั้งตั้งตรงกับขาหน้านะคะ แถมข้อขายังดีอยู่เลย ปกติแม่วัวอายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ยก็คงต้องแบบก็ตามสภาพอะนะคะ แต่ว่าคุณแม่คนนี้ยังดูดีอยู่เลยนะ กล้ามเนื้อก็ยังไม่ได้ยุบไม่ได้ย้อยทั้งๆที่เลี้ยงลูกอยู่เลยนะคะ ลูกเนี่ยอายุ สาม เดือนแล้วกำลังกินเก่งๆอยู่เลยนะคะ ยังเลี้ยงลูกได้ลักษณะตัวนี่ก็ยังไม่ได้ยุบไม่ได้หย่อนเลยนะคะ แปลว่าเขาเนี่ยเลี้ยงลูกดีมากๆเลยเก่งมากๆเลยนะคะ มาดูลักษณะลูกเขากันดีกว่านะคะ ลูกของเขานะคะเป็นลูกของ วี แปดหกศูนย์สี่ทับเจ็ด นะคะ โปรหนึ่งแถมหนึ่งเด้อซื้อแม่ได้ลูกเลยนะคะ น้องคนนี้ออกโบ๊ทด้วยนะ จะบอกให้ถึงตัวจะเล็กอยู่ แต่ก็เริ่มมาละอายุ สาม เดือนกำลังกินเก่งๆเลย ลักษณะลำตัวนะคะ เห็นได้ชัดเลยก็คือลำตัวยาวนะแข้งขาแข็งแรงมาก ข้อขาตรงไม่บิดไม่งอเลย ข้อขาดีมากจริงๆเลยนะคะ หลังตรงตัวยาวชิดกระชับสวยงามมากเลยค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้พิจารณาแม่ลูกคู่นี้ เริ่มต้นในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนี้ได้สองตัวเลยนะคะ ซื้อแม่แถมลูก หรือจะซื้อลูกก็ได้ แถมแม่ไปเลยในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น ขอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาแม่ลูกคู่นี้หน่อยนะคะ ไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตัวต่อมาครับ NC สองเจ็ดสอง ครับผม พ่อของเขานะครับคือมิสเตอร์ วี แปด แปดห้าสองทับห้าครับ ส่วนแม่ของเขานะครับคือ Miss NC หนึ่งแปดหก ครับผมครับ
อายุเท่าไหร่คะ
โอ้โหตัวนี้นะครับอายุ เก้า ปีกับอีก หก เดือนครับ
เก้าปีหกเดือนแล้วนะคะ มาดู ลูกของเขากันดีกว่า ลูกของเขานะคะ NC สามทับห้านะคะ น้องเป็นตัวผู้นะคะ พ่อของน้องเขาก็คือ วี แปด สี่ สี่ทับแปด ซึ่งก็คือน้ำเชื้อที่ คิดดีแอนิมอลขายอยู่ด้วย แต่ตอนนี้โซเอาไปแล้วนะคะ ลักษณะเด่นของแม่เขาตอนนี้นะคะ ลำตัวที่ยาวมาก เอ้า อีกละ ข้อขาแข็งแรงมากอีกละ ไม่อ่อนไม่งอเลยนะคะ ชิดกระชับสวยงามมากแถม นม ทั้งสี่เต้าสวยงามมากจริงๆนะคะ นี่ลูกอายุสองเดือนเอง คุณผู้ชมลูกอายุสองเดือนนะคะ ตัวโตได้ขนาดนี้เลยนะคะ แถมนมนี่ยังน้ำนมยังดีอยู่เลยนะคะ คุณแม่อายุเก้าเดือนเก้าปีขนาดนี้ยังเลี้ยงลูกได้ดีอยู่เลยนะคะ หน้าตาของน้องเขาเนี่ยแสดงออกถึงความลักษณะความเป็นตัวเมียสวยมากๆ ก็คือเป็นแม่พันธุ์ที่ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะคะตะโหนกตรงตั้งตรงกับขาหน้า สวยมากลำตัวยาว ข้อขาแข็งแรง หลังตรงไม่บิดไม่งอนะคะ สวยมากๆเลยจริงๆนะคะ กล้ามเนื้อก็ยังมีอยู่เลยนะคะวัวเก้าปีนี้ยังแข็งแรงอยู่ ให้ลูกได้ดีนะคะ ชิดกระชับสวยงามด้วยนะคะ เรามาดูลักษณะลูกชายเขากันดีกว่า ลูกชายของเขานะคะลำตัวยาวมากหล่อมาก โอ้ยดูมองหน้ามองหันหน้ามามองหน้ามองตากันขนาดนี้ วัวเป็นวัวเทาที่สวยมากๆเลยนะคะ ข้อขาแข็งแรงได้แม่ด้วยเหมือนกันนะคะ ไข่ลงมาตรงทั้งสองข้างเลย หลังตรงยาวตะหนอกตั้งตรงกับขาหน้าสวยงามมากๆจริงๆก็คือ ถ้าเกิดจะเลี้ยงเอาไปเดินประกวดก็ได้สบายๆเลยนะท่านผู้ชม ผู้หางสวยมากนะคะ แถมโคนหางยังก็เด็กสองเดือนนะเนาะจะเอาอะไรก็ต้องแบบรอโตก่อนรอให้ผมแบบกินข้าวกินน้ำเยอะๆกว่านี้ก่อนนะคะผมก็จะหล่อเหมือนกันนะครับไข่ลงมาทั้งสองใบเลยนะคะ เห็นลักษณะไข่ที่สวยงามตั้งแต่อายุสองเดือนแล้ว แปลว่าเป็นวัวที่อนาคตต้องเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากๆแน่นอน โปรโมชั่นแม่ลูกคู่นี้นะคะท่านผู้ชม โปรโมชั่นแม่ลูกคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าเท่าไหร่คะ เปิดให้ที่ หนึ่งแสนบาท ว้ายตายแล้ว แม่ลูกตัวผู้สีเทา หนึ่งแสนบาทเท่านั้น ลูกก็สวยแม่ก็สวย อายุเก้าปียังเลี้ยงลูกได้ขนาดนี้นะคะ ยังมีความสืบพันธุ์ได้ต่ออีกนะคะอาราคาแค่หนึ่งแสนบาทเท่านั้น หรือท่านผู้ชมคิดว่าอ้าวไม่พอใจอยากจะมาต่อรองหน้าคอกก็ได้นะคะ เถ้าแก่ของเราใจดีมาก เข้ามาติดตามเข้ามาชมที่หน้าคอกก็ได้นะคะ จะได้เห็นตัวจริงกันว่าอู้สวยทั้งแม่ทั้งลูกขนาดนี้ราคาหนึ่งแสนบาทมันมันเกินจะคุ้มอ่ะแถมเราก็ยังเลี้ยงดูดีขนาดนี้นะคะ ให้กินอาหารเลยนะกินเก่งมากๆเลยนะคะ แม่เขาไม่ยุบไม่หย่อนเลยขณะทั้งทั้งที่ลูกวัยสองเดือนเนาะกำลังกินเก่งขนาดนี้ แม่เขาก็ยังดียังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ ไม่ ผอมไม่อันนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยกับลูกชาย วี แปด สี่ สี่ทับแปด นะคะ ลูกชายเขา เป็นน้ำเชื้อที่คิดดีแอนิมอลขายอยู่ก็เป็นผลงานในฟาร์มของเราให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ แถมแม่ก็ยังสวยมากๆเลยแม่ก็ วี แปด แปด ห้า สองทับห้า นะคะ สวยมากๆเลย
มาดูตัวต่อไปกันนะครับ NC สามหนึ่งแปด ครับผมพ่อของเขานะครับคือ เอช ซี อาร์ เก้าเก้าศูนย์ อี ที ครับส่วนแม่ของเขานะครับเป็น NC สองศูนย์ห้า ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าพ่อของเขาเนี่ย วี แอล ทั้งสายเลยนะครับ
ว้าย วี แอล ทั้งสาย อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ครับคุณแม่คนนี้นะครับอายุแปดปีกับอีกสองเดือนครับ
แปดปีสองเดือนเองนะคะ มาลูกของเขานะคะ มาดูลูกของน้อง มาดูของลูกของ NC สามหนึ่งแปด กันดีกว่า ลูกของเขาเนี่ยค่ะก็เป็น วี แอล เหมือนกัน วี แอล เจ็ดสิบทับเก้า นะคะ แต่ว่าเป็นเป็นสายรุ่นใหม่เนาะไม่ใช่สายเก่า เพราะงั้นไม่ชนกันแน่นอนถึงจะเป็น วี แอล เหมือนกันนะคะ น้อง NC หกสองหกทับสี่ นะคะ เป็นน้องตัวผู้นะคะ อายุ สาม เดือนเหมือนกัน แต่สีนี้โอ้ยแค่เดินเข้ามาก็แสบตาแล้ว
แสบตาแล้ว
สีแดงแป๊ดแป๋ขนาดนี้เรามาดูลักษณะของแม่เขากันเลยดีกว่าค่ะ แม่เขานะคะ อายุ แปด ปีกว่าแล้วเนาะ แต่ว่ายังโครงใหญ่อยู่เลย โครงสร้างยังดีอยู่เลย เลี้ยงลูกอยู่ก็ยังไม่ได้ยุบไม่ได้สภาพหย่อนยานเลยนะคะ อายุ แปด ปีแล้วทีเดียว สีนี่อาจจะค่อนข้างแดงนะคะ โครงสร้างดีมาก ลักษณะ ลำตัวของแม่เขานะคะ มีลักษณะที่ยาวสวยงามมากๆเลยนะคะ หลังตรงตะโหนกตรงกับขาหน้านะคะ ข้อขาแข็งแรง ชีสสวยด้วยนะคะ เต้านมสวยด้วยจะบอกให้ ส่วนลักษณะของลูกเขานะคะ เป็นวัวโครงใหญ่ นี่ดูๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นวัวโครงใหญ่อายุ สาม เดือนนะคะ ได้พ่อได้แม่มาเต็มๆเลยนะ ไข่ดำปิดปีด้วยนะคะ ลูกชายของเขาเนี่ยชีสสวยด้วยนะคะ องศาลึงสวยมาก โครงสร้างแข็งแรงมากเด้อ ถึงแม้ว่าแม่เขาเนี่ยจะหางเอ่อกุ้นกิ้นนิดหน่อยตะมูตะมีน่ารัก เพราะว่าเออก็ใช้ชีวิตสมบุกสมบันมาบ้างในอายุ แปด ปีนี้นะคะ เราก็เลยเปิดด้วยราคา แม่ลูกนะสองตัวนะ เพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น คู่นี้ท่านผู้ชมไม่ได้โบเบนะ ราคานี้ก็คือถูกมากสุดๆเลย สองตัวนี้ตกตัวละ ห้าหมื่นเด้อแค่ลูกเนี่ยรอเอาตอนโตนะ ห้าหมื่น นี่ขายไม่ได้แล้วนะลูกนะนะ แล้วคุณแม่เนี่ยจะมา ห้าหมื่น อะไรไม่ได้เด้อ ตอนนี้คู่นี้ขายแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เชิญพิจารณาได้เลยค่ะว่ามันสมราคาหรือเปล่า สวยมากๆเลยแม่ลูกคู่นี้เปรียบเทียบกันชัดๆไปเลย ปกติเราจะเห็นแค่เขาตัวเดียวเนาะ จะเห็นแค่ลูกตัวเดียวเนาะ คราวนี้มาเห็นทั้งแม่ทั้งลูกเลย สวยมากๆ ส่งต่อพันธุกรรมได้ดีมากๆ โตขึ้นมานี่แน่นอนว่า ใหญ่แน่นอน สวยยาวแน่นอน ดูสิคะ ดูสิคะ องศาการเดินของเขามันช่างสวยงามจริงๆ เป็นวัวโครงใหญ่มาก แข้งขาดีมากๆเลยค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย อายุ แปด ปีแล้วยังสามารถให้ลูกแล้วก็เลี้ยงลูกได้ดีอยู่ขนาดนี้นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แม่ลูกคู่นี้ ถ้าไม่ติดนะเนาะ ถ้าไม่ติดที่หางกุ้นกิ้นนิดหน่อยก็คือน่าซื้อไปเก็บไปเป็นแม่พันธุ์ในฟาร์มมากๆ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ได้แม่ลูกไปเลย ในราคาเพียง หนึ่งแสนบาทเท่านั้น
มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ <laughs> เอ็น ซี สามเจ็ดศูนย์ นะครับผมพ่อของเขาคือ เจ ดี เอช Maggie นะครับ Manso เก้าห้าศูนย์ทับแปด นะครับ แล้วก็แม่ของเขานะครับเป็น เอ็น ซี หนึ่งห้าเจ็ด นะครับผมครับ อายุของเขานะครับอยู่ที่ หก ปีแล้วฮะกับอีก สิบเอ็ด เดือนครับ
ว้ายหกปีสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะเอ๊ะ
ว้าว ใช่
เห็นแวบๆว่า
ครับผม
ปู่ของแม่เขาเนี่ยก็คือมิสเตอร์ เจ ดี เอส เบกตันเดอะแมนโซ สี่เก้าศูนย์ทับเจ็ด ซึ่งน้ำเชื้อเราก็ยังมีขายนะคะ ที่คิดดีแอนิมอลยังมีน้ำเชื้อเบกตัน
ครับ
สี่เก้าศูนย์ทับเจ็ด ขายอยู่ด้วยนะคะ เรามาดูลักษณะของแม่ลูกคู่นี้กันดีกว่า อ่ะ เป็นเทาอีกคู่แล้วกันนะคะ แม่อายุ หกปี
หกปีอีก สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนหกปีสิบเอ็ดเดือนนะคะ ยังก็ ก็ยังถือว่าไม่แก่มากเนาะลักษณะยังดีอยู่เลย ยังสวยงามอยู่เลยนะคะ แม่ของเขาเนี่ยนะคะ เนื้อหนังยังตึงอยู่เลย ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ เต้านมสวยชิดกระชับหลังตรง ลักษณะเป็นตรงตามความแบบเขาเรียกว่าไง ตรงตามตำราความสวยงามของแม่เขาเนาะ ของวัวเทาเนาะ เนื้อหนังยังดีอยู่เลยนะคะ กล้ามเนื้อก็ยังเยอะอยู่เลย แถมยังส่งต่อกล้ามเนื้อมาให้ลูกได้ดีมากๆ เอามาดูลูกเขากันดีกว่า ลูกของเขาเนี่ยนะคะ อยากจะให้ทายว่าเป็นลูกของใคร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทายไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ น้องปอเฉลยเลยค่ะ เป็นลูกของเบอร์เจมมอนโรเจ็ดสองสามนะคะ ซึ่งคีเดียนิมอลก็ยังมีน้ำเชื้อขายอยู่นะคะ ลูกของเขาเป็นลูกของเบอร์เจมนะคะ เป็นลูกสาวนะคะ น้องคนนี้ ลูกสาวคนนี้อายุสองเดือนเท่านั้น กำลังกินเก่ง กำลังเริ่มโตเริ่มเก่งอยู่เลยนะคะลักษณะเห็นเด่นๆชัดๆ ตอนนี้ก็คือหลังตรงยาวมาก สวยมาก ข้อขาแข็งแรงทั้งแม่และลูกเลยนะคะ ตะโหนกตั้งตรงกับขานะ ลูกเบอร์เจมนี่ต้องให้เรื่องความสวยยืนหนึ่ง จริงๆ สวยมากจริงๆนะคะ ใจดีด้วยนะคะ แม่ลูกคู่นี้ แม่เขายังมีไขมันพอกอยู่ที่ตูดอยู่เลยนะคะ จะบอกให้เดินดึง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 อยู่ตรงนั้นก็คือ แล้วตอนนี้เขาก็กินแล้วก็ยังไปเป็นกล้ามเนื้อของเขาได้อยู่นะคะ ส่วนลูกนี่กำลังน่ารักเลย กล้ามเนื้อออกแล้วเด้อกล้ามเนื้อตูดกำลังมากำลังมาให้โอกาสเด็กคนนี้ได้กินนมเติบโตอีกหน่อย น้องคนนี้นะคะ ลูกสาว ลูกสาวของเขา เอ็น ซี ห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ อายุเพียงสองเดือนเท่านั้น กล้ามเนื้อกำลังมาแล้วสวยมากคุณผู้ชม หลังตรงมากสวยมากๆ ลูกเบอร์เจมตายตายแล้ว ชิดกระชับสวยงามด้วยนะคะ ลักษณะแสดงความเป็นตัวเมียได้ดีมากๆเลยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ คุณแม่ก็ส่งต่อพันธุกรรมมาให้ลูกได้สวยมากๆ อุ๊ยลักษณะเต้านมสวยมาก เต้านมเท่ากันหมดนะคะ ทำให้ลูกนี่นะคะ กินง่าย เลี้ยงลูกก็อารมณ์แบบเลี้ยงลูกเก่ง ลูกกินนมง่าย ลูกกินนมได้ดีได้สะดวกก็จะทำให้ลูกกินนมได้เยอะขึ้น เขาก็จะโตได้ดีขึ้นกับทั้งน้ำนมแม่แล้วก็อาหารนะคะ อายุสองเดือนนี้ก็เริ่มให้กินอาหารแล้วเนาะนะจามใช่ไหมยื้อกินแล้วนะจามบอกกินแล้วอายุสองเดือน กินเยอะเลย กินเยอะ อู้ลูกสวยมากๆเลยนะคะ อู้กินอาหาร อ่ะ เรามาดูราคาแม่ลูกคู่นี้กันดีกว่า สวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่าจะราคาเท่าไหร่คะ น้อง NC สามเจ็ดศูนย์ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพร้อมลูกในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น คุณพระ ลูกตัวเมียด้วยนะ ลูกก็จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อได้ เป็นอนาคตแม่พันธุ์เติบโตเป็นอนาคตแม่พันธุ์ต่อได้ แม่เขาเนี่ยอายุหกปีเองก็ยังให้ลูกได้อยู่ เอาเป็นว่าคุ้มมากในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และมาดูตัวสุดท้ายกันครับผม ถึงจะสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะ แต่ก็ไม่ท้ายสุดสำหรับฟาร์มเรานะครับผม
ใช่ค่ะอ่ะ
ครับผม มาดูแม่ของเขาก่อนนะครับผม NC สามหกสอง นะครับผม ครับผมเป็นสายของ เจ เอ็น เอ็ม นะครับ เจ็ดหกศูนย์ นะฮะ
เจ็ดหกศูนย์ทับสี่ก็คือเจ้าแช้งของเรานั่นเองเป็นลูกของเจ้าแช้งด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับผมครับ แล้วก็แม่ของเขานะครับ NC สองศูนย์เก้า ฮะ ครับสำหรับแม่คนนี้นะครับ อายุ เจ็ด ปีกับอีก หนึ่ง เดือนครับ
ว้ายตายแล้ว ส่วนลูกของน้องเขานะคะ ก็คือ Miss NC ห้าหกแปด นะคะ อายุ สี่ เดือน Miss NC ห้าหกแปด เนี่ยลูกของน้องเขาเนี่ยเป็นพ่อของเขาคือ เอส สองเจ็ดห้าทับเก้า นะคะ เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มของเรานั่นเองนะคะ ที่บินมาจากอเมริกามาโบเบ้กับแม่คนนี้ได้ลูกน้องคนนี้ออกมาเลยนะคะ
ว้าว เวอร์
เป็นความสวยความแบบความสวยงามจะเป็นยังไง
เลิศ
เชิญท่านผู้ชมไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ ลักษณะความสวยงามของน้องเขาอยากจะเอ่ยให้ฟังว่าลูกเจ้าแช้งตัวนี้นะคะ อายุเท่าไหร่แล้วน้องเต้ย
เจ็ดปีกับอีกหนึ่งเดือนครับ
อายุเจ็ดปีหนึ่งเดือนขนาดนี้ยังให้ลูกได้สวยมาก โอ้ยอยากจะปิดตาทุกคนไว้ไม่อยากจะให้ดูลูกเลย แม้ลูกจะสี่เดือนแล้ว แต่นมยังตึงอยู่ หมายถึงว่ายังไง หมายถึงว่าให้นมลูกเก่งมาก ลูกยังกินนมได้อีกเยอะ ก็แปลว่าลูกก็โตได้อีกเยอะ แล้วเขาก็เลี้ยงลูกได้เก่งขนาดนี้ อายุเจ็ดปีแล้ว คุณพระคุณเจ้า ลักษณะแม่เขานะคะ ไม่ใช่ขี้โบ๊ะขี้เบะตัวยาวมาก
ครับ เอาไหน
กล้ามเนื้อยังดีมากอยู่เลย ข้อขาก็ยังแข็งแรงมากอยู่เลย ก็คือแถมลูกเขาตัวนี้นะคะ เป็นลูกพ่อพันธุ์ทับเนาะในฟาร์มเรา สองเจ็ดห้าทับเก้า เป็นพ่อพันธุ์ทับนะ แปลว่าพ่อพันธุ์เนี่ยทับแม่ตัวนี้มา ก็แปลว่าเขาเนี่ยแข็งแรงถึงขนาดที่ให้พ่อพันธุ์เนี่ยทับเขาได้ เด้อจะบอกให้ไม่ใช่ ตัวก็ลำตัวยาวมากกล้ามเนื้อดีมากๆเลยนะคะ อาจจะต้องแต่งกิบนิดๆหน่อยๆ ก็ทำให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็แข็งแรงสวยสวยงามเหมือนเดิมค่ะอ่ะมาดูลูกเขากันดีกว่า ลูกของเขาเนี่ยดูดูจากลักษณะภายนอกเห็นแล้วเห็นถึงความกล้ามเนื้อ เห็นถึงความแน่น เห็นถึงความแบบหนุบหนับ ยืนสวยมากคุณผู้ชม เอาไม่อยากจะบอกว่าถ้าเอาไปประกวดก็ไม่ได้อายใครนะ จะบอกให้คนนี้ น้องคนนี้ Miss NC ลูกเขานะคะ ลูกเขาอายุ สี่ เดือน NC ห้าหกแปด นะคะ ขายพร้อมแม่พร้อมลูกเหมือนกัน คู่ฉันจะบอกให้ กล้ามเนื้อดีมากๆ ข้อขาขาหน้าขาหลังดีมากๆ คุณผู้ชม สวยจนแบบหน้านี่นะคะมู่ทู่เหมือนแม่เลย เขาเรียกว่าสัตว์ให้บ้านเราก็หน้ามู่อะเนาะน่ารัก เขาเรียกว่าอารมณ์แบบเหมือนวัวกินเก่ง ชีสกระชับ ชีสสวยงามมากคุณพระคุณคุณเจ้าลูกตัวนี้เอาสวยขนาดนี้ท่านผู้ชมคิดว่าราคาเท่าไหร่คะ น้องปอให้เลยหนึ่งแสนสามหมื่นบาท ขายแม่ลูกคู่นี้ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะคะท่านผู้ชม สวยขนาดนี้แม่ก็ยังให้ลูกต่อได้นะคะอ้าวแล้วก็พายกระซิบมา อันนี้ของจริงเลยไม่ไม่ได้ขี้โม้เลยว่า เอ ไอ แล้ว ประมาณได้ สิบเจ็ดสิบแปด วันละ รอผ่านรอบ แม่เขากลับสัตว์ เอ ไอ เรียบร้อยแล้วผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกก็สวยขนาดนี้แต่ว่ารอบนี้ให้ให้ให้ เอ ไอ ดีกว่าเนาะไม่ให้พ่อทับละเดี๋ยวลองตัวใหม่ๆบ้างเผื่อจะได้เผื่อจะได้เห็นว่าแม่เขาเนี่ยให้ลูกตัวต่อไปก็สวยเหมือนกันนะคะ หลังเห็นเห็นแบบ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะลักษณะเทียบกันนี่โอ๊ยตายแล้วอยากจะมีเงินอยากจะซื้อเองสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อน
ครับผมใครไม่ลานะครับ เต้ยลาครับผม
สวัสดีค่ะ